สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้ภารกิจทำบายศรีของเราวางขายหน้าร้านก็ประสบความสำเร็จโดยมีนี่นะคะน้าเขียวนะคะ แฟนน้ำมัดฝั่งโน้นนะคะ วันนี้น้าเขียวไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คือจริงๆแล้วน้าเขียวลงมามาเยี่ยมน้ำมัดนะคะแล้วก็เราก็เลยเห็นว่าน้าทำเป็นเราก็เลยชวนกันทำนะคะ วันนี้เราขายได้จริง ๆนะคะ ขายให้ลูกค้าของเราคือพี่ตุ้มแล้วก็น้องทรายนะคะ แล้วก็เนี่ยเรากำลังวางขายหน้าร้านนะคะ แต่ว่าเราขายตอนช่วงเย็นถ้าเราขายแต่เช้าเราก็น่าจะขายได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวว่ารอดูภารกิจต่อไปเราจะทำอะไรต่อ เพราะว่าเรามีแนวโน้มว่าถ้าเกิดส่งเออวันลอยกระทงเราจะทำกระทงขายกันนะคะดูนะคะ สวยงามนะคะ สวัสดีลูกค้าหน่อยค่ะ นี่เป็นระดับอาจารย์นะคะ สวยงามนะคะ ของเราสวยงาม ไปแล้วนะคะ อาจารย์ของเราเดินกลับบ้านไปแล้วนะคะ ดูน้องๆของเรานะคะ ภารกิจของเราวันนี้นะคะ ขายต้มจับฉ่ายเราขายได้สามถุงแล้วนะคะ แล้วก็มีภารกิจในการทำบายศรีนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราปฏิบัติการที่เราต้องการทำสำเร็จแล้วนะคะแล้วเราจะทำอะไรอีกเราจะมาลงใน YouTube ให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ห้ามลืมนะคะ ช่อง Namjai Rabbit นะคะ นี่คือบรรยากาศของร้านเรานะคะ เพราะว่า เออ นี่คือจะมีการไปทอดกฐินวันที่สิบสี่เดือนหน้า แล้วก็มีกระดานไว้สอนเด็กนักเรียนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศของเรา ตอนเช้าฝั่งนี้ก็จะขายข้าวขาหมู ฝั่งโน้นก็จะมีร้านของชำเนี่ยค่ะ เราก็ขายน้ำสมุนไพรไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ประมาณสองทุ่มเราก็จะปิดร้านแล้ว ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย